บัดนี้ เมื่อนี้นาน หากเป็นวันดีดาม บำเพ็ญบุญดอกนุนสองใจปาส่งถึงสมญาติคันพี่น้องผู้เนาห้องทินอาวาย เนื้อ เมื่อนี้เป็นวันไหววันบรรยายบุญเข้าสากประเพณี บุญเดือนสิบ ของสมญาติคันพี่น้องได้ทำสร้างสุเพียง จุดจำนงประสงค์สีปราดพ่อแม่แต่บูหันคือสารความสมัคคีดอกความสมแพงโตมนะ ไหลทำบุญได้เห็นหน้า คือบงสาทุกทองที่มีของกินดอกจังสีก็ไปยื้อหลอกจ้องยาม มีของกินจังสี กะเที่ยวตอนส่งเถิงเอ้ยเอ้ยไผบ่มีพี่น้องไกล ให้เที่ยวแวะไปยามเนเด้อ นี่คือจุดประสงค์ขอการทำบุญ เข้าสร้างฝากความกตัญญูผู้บุญคุณญาติพี่น้องฝูงปาดชนแดเสสองกระต่ายเดียว แม่นโสสวรรค์นั้นด้านนาสันทาง โยง ปีนบ้านเพียงสิบห้าคามเดือนเสียโนเกิงกำตามคอเกือบบ่เฮมนะ เอ็มแซมสาวแดดสองเผยสีทุกคนพากันโลโคสถานเทวาน เตรียมอาหารบ้านสอม ข้าวนุ่มข้าวตอกแตกแยกเป็นทันดอกที่ทวนข้าวเหนียวปั้นหมากพัน ทุกสิ่งนั้นสันแตงดอกแปงหาน เอิงโอ้ โอ้ยเอ้ยเติมศรัทธาภาษาทาสลาหุ่นมุนพร้อมนะ ยอมใจม่วนอานิสงส์สุดประเสริฐเดิดอยู่ใต้ดอกลมฟางในสิสู่ดอกคิดบ่นะ เมื่อนี้ฟ้าแจ่มแจ้งแสงทอปอสีสัตว์ในคุมอเวจีตั้งกะดีใจร้อนนะ ต่างแต่ทนท่านสอป่าปะกังขังอยู่ทุกแน่ทนคนต่อส่วนเวียนอ้อมจนลอยแห้ง จากวากาศพเพียงกาศพท้อง ปองไหล แสนสี่ห้องทำให้ข้ามเดียวบ่อีดู นะ โอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เอ้ยดีใจเด้งมือนี้บุญทรงอยู่ ให้พ้นบอนโนจังจำดูจากคุมนา ดองสัววันเพียงข้างนะ พญาโยมเพิ่นให้ไปจากเข้าขึ้นตาวคอนกะตาแล้วเด้งเจ้า เลี้ยวฝ้าวบ่อยู่โดน อีเมสนอีพ่อสนละฝ้าวย่างเป็นสาย ตายายเด็กหนุ่มขน้องหนยอมนะ คือเสียไปเห็นหน้า สมแสงพี่น้องเก่าผู้ก็บุญแต่งเต้าเอาไว้หลอกสงหา อง เอ้ยเอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ ยโอ้ยเอ้ยหอมดีน้อง หอมดอกกีคิดหอดความด่างหอมดอกหังคิดหอดดอกบานเก่า นะ หอมดอกคัดเข่าคือสีเท่าบ่เปลี่ยนคงบ่มีคือเขาข้างอดีตตั้งดอกเนยดวงนะ สุขทุกนี้เดียวทั้งปวงเป็นดังเพียงภาคแต่มันเขียนไว้เพื่อนหินลา เสมาคาโยนีนะสาโยเสเสียการนะยาย เอ้ย โอ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้ยโดกสงสารเมืองโคนจมไปกับเพียงนานนะ ลอสันผู้มูเขือไม่ ไป มาบองแม่นง่ายเนื้อน้องตะวินสายแดดสิหอนมันสิสาปองทาง ลอเดียบทางเฝ้าย่างแก้มซ้ำตีนกระตำห้าวหินพองต่อยต่อตีนตอง แล้วเรามองมาถึงห้องภูมิสถานดอกบานเก่าบ่อนเคยเน่าอยู่ข้างบางครั้งอดีตการนะ ว่าโอ้น้องโอ้ยแสนดีใจดนได้คืนกับสุวรรณเก่า จากไปดนแสนนั้นลูกหลานคอยอยู่บ่ดี นะ สุขสมัยไพโดกลายังคอยยังโยสถานอีเมมามือนี้อีพอมามือนี้ หวังอยากมาเห็นหน้า พอมาผลพลามนะที่ซุ่มเจ้าเลยจัดเตียงเบาเรื่องหิวว่าเม็นหัวพ่อเฮงขาดผาเลี้ยงบ่เห็นโตขอดทองอันทั้งทองแห่งอยู่นะ ย่างนิบเดียวฝ้าวพังมาถึงวัดแม่ก็เดียวเดลาดลูกหลานแม่มาบ่น้ำ หาทำสอหลายเจเล สองสุมหมู่ญาติกันพี่น้องของข้าไปอยู่ใส่ เดือบ่ได้ มาห่วมทำบุญบุญบ่ทำนำเขาสันบ่นอโลกใส่ลามนะเถิงสลากาเกียงบ่มีเสียงมิดเจลี เดียวงวกพุ่นงวกพี่ใจเศร้าก็พ้องกันลา อยากกินข้าวเหนียวปานกับปิ้งไก่จากคำ พอได้ คายความเหนียวได้แต่ยืนน้ำลายย้อย นะ อยากกินหอยอยากกินเมียงพันผู้เขียวมากอยากกินลาบสกเนกอยากกินเหล้าจากเปียกเตียกใส่สมจากแขนเนแล้วบ่ได้กินนะ นายได้ดี เอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสร้างเป็นพอเพียงนี้ลูกหลานมีสร้างบ่หูขานิ่งอาวน้ำตาไหลพังยาวพองอยากอายพี่น้องผู้มาถาบของ ได้แต่ยืนก้มหน้า โอลาเงาใจเงาดูของเฮาไปใส่บ่หำฮอนบ่มีแล้ว แก้วหลวคำเพียงดาสร้างบ่มีทำบุญหา นูนคำบำเพ็ญ ทรงพ่อกับแม่ได้ยืนงงปองกะตาเศษน้ำตาที่ลังย้อยก้อยเบาหลอกต่อกัน พรเท่าเอ๋ยโอ้ เอพองเอ๋ยนะโอ้ยเอ๋ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยสิ้นแด่ป่าตอนนั้นดูของเพิ่นมาถวาย ของที่ยายเป็นฐานค่อยคือหิวอยากกินดี นะนี่มือไปจับตองแนวบ่เหม็นของเจ้าของจับเดี่ยวเศร้า ขั้วเดี่ยวไว้ โอ้ยจับจังไหนก็บ่ได้ นี่มือไปจับตองแนวบ่เหม็นของเจ้าของจับเดี่ยวเศร้าขั้วเดี่ยวไว้ จับจังไหนก็บ่ได้ไว้จังไหนก็บ่ต้องลูกบ่มาส่งให้คือสิได้ดอกจังใด นะ คิดแนวห้องกาย หัวใจลอยสติลอย โอ้ยเออนะโอ้ยเออ ถอยดังลาคิดได้ใจลานะ สงสารเลียง เอิง โอ้ยเอิงเอ้ยสงสารหน้าพระรามเนมบ่น้ำใส ปากกับปากบ่ได้กืนกันเสียดน้ำตา ว่าเดียวหันไว้นาหลอกลาสร้างขึ้นเมื่ออยู่ดีดีอยู่ทางดังอย่าสิมีทางหาย สวงสำบายยืนมานะมีอายุวันนัง สุขสำบายยืนมานะมีอายุวันนัง พลังลำโดกซาหอดปีหน้าสิกลับมา หาผลบุญจากพี่น้องผู้ทำสร้างหลอกสงหา ไหลเวลาสิไปแล้วเบิดถูกเที่ยวสิเอินสร้างลาก่อนเนือเวียงวางผู้ที่ยังจงทำดีมีจิตใจอ่อนน้อมอย่าเวดีน บุญบ่ทำนั่นดอกนาง สัทธางโย โอ้ย โอ้ โอ้ย น้อง